สวัสดีครับ อยู่กับช่อง somtin chanel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการจอดรถในทางลาดชันนะครับ อันนี้กำลังจะเก็บรถเข้าบ้านพอดีนะครับ พอดีนึกขึ้นได้เห็นเพื่อนๆมีสอบถามกันมาบ้างนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราจะถอยรถเข้าบ้านซึ่งบ้านผมนะครับ ทางเข้าทางจอดรถบนบ้านนะครับ กับถนนมันคนละระดับกันนะครับ ทีนี้มันก็จะต้องขึ้นที่สูงเนาะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีจอดที่ถูกต้องนะครับ เราต้องจอดยังไง เดี๋ยวเราถอยรถเข้าบ้านกันเลยนะครับ
We take a head start.
Isuzu Mu X เขาก็จะมีเส้นบอกระยะล้อนะครับนี่โอเคนะครับ ตอนนี้ถอยเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราเหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกเสร็จปุ๊บเราก็เปลี่ยนตำแหน่งเกียร์นะครับ จากเกียร์ R นะครับ เป็นตำแหน่งเกียร์ N นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ดึงเบรกมือนะครับ นี่เบรกมือเสร็จปุ๊บนะครับ หลังจากนั้นให้เราปล่อยเบรกที่เท้านะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราปรับตำแหน่งเกียร์นะครับ ไปที่ตำแหน่งเกียร์ P ครับ นี่นะครับตำแหน่งเกียร์ P หลังจากนั้นค่อยทำการดับเครื่องนะครับ อ่า จบแล้วนะครับ วิธีการจอดรถบนทางลาดชันนะครับ ที่จะทำการถนอมเกียร์นะฮะ ไม่ให้เกียร์ชำรุดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ